สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับเช้าวันพุธที่ 25 สิงหาคม วันนี้ชั่วโมงอะไรคะ เหมือนเดิมชั่วโมงแรกห้องเรียนออนไลน์ครูโอในรายวิชาคณิตศาสตร์ ใช่ไหมคะ ของเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ใช่ไหมลูก เด็กๆคะเมื่อวานนี้เด็กๆทำได้ไหมคะในเรื่องของ การเปรียบเทียบโดยใช้เส้นจำนวน หลายคนเก่งมากๆค่ะทำได้อย่างที่ไม่ต้องให้พ่อแม่อธิบายซ้ำเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลย ทีนี้วันนี้เมื่อวานนี้หัวข้อ 4 จุดเท่าไหร่ละคะ 4.5 เนาะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนในหัวข้อที่ 4.6 ค่ะ เปลี่ยนจากคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ มาเป็นโดยใช้เครื่องหมายแทนนะคะ เพราะฉะนั้น 4.6 จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ พร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันเลย เด็กๆเห็นเด็กในกลุ่มนี้ไหมคะ แถวแรกแถวบนเนี่ยเป็นกลุ่มของเด็กผู้หญิงผู้ชายลูก ผู้ชาย แถวข้างล่างที่เราเห็นเป็นกลุ่มของเด็กผู้หญิง มีกี่คนคะนี่ลองนับดูช่วยครูโอหน่อยนะ นับแถวผู้ชายก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ้าวแล้วผู้หญิงล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เขาบอกว่ามีเด็กผู้หญิง 11 คน เด็กผู้ชาย 11 คน 11 กับ 11 เป็นจำนวนเดียวกันไหมคะ เป็นเนาะค่ะ เป็นเนาะเด็กๆเนาะจำนวนเด็กผู้หญิงเท่ากับเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในการเขียนประโยคใช้แทนก็คือ 11 เท่ากับ 11 ซึ่งอ่านว่า 11 เท่ากับ 11 นั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ รถจี๊ปกับรถเก๋งใช่ไหมคะ ไปดูรถจี๊ปมีกี่คันลูก อันนี้ในกรอบ 10 อันนี้มี 10 แล้ว 11 12 13 14 รถเก๋งเหมือนกัน อันแถวบนนี่ 10 แล้วเต็มกรอบ 10 แล้ว หลายคนยังมานั่งนับ 1 นับ 2 นับ 3 ครูโอเคยสอนแล้วนะลูกนะ ถ้าในกรอบ 10 มีจำนวนภาพเต็ม 10 กรอบ ในกรอบ 10 เต็มหมดเลยเนี่ย แสดงว่านี่คือ 1 10 แล้ว นับต่อค่ะ 11 12 13 14 อ้าว 14 กับ 14 ก็เป็นจำนวนที่เท่ากันที่เขาบอกว่ามีรถจี๊ป 14 คัน รถเก๋ง 14 คัน จำนวนรถจี๊ปเท่ากับจำนวนรถเก๋ง ดังนั้นเขียนได้เป็น 14 เท่ากับ 14 หรืออ่านว่า 14 เท่ากับ 14 ค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ เด็กๆดูจำนวนชิงช้ากับจำนวนเด็กที่นั่งชิงช้านะลูก เรามาช่วยครูโอนับจำนวนชิงช้าก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีจำนวนชิงช้า 12 อัน มีเด็กกี่คนที่นั่งอยู่บนชิงช้าคะ ช่วยครูโอนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จำนวนชิงช้ามากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนของจำนวนเด็กๆคะ มากกว่าใช่ไหมคะ มาดูว่ามีชิงช้า 12 ตัว เด็ก 10 คน จำนวนชิงช้ามากกว่าจำนวนเด็ก เราจะเริ่มใช้เครื่องหมายมากกว่า แทนคำว่ามากกว่าแล้วนะคะ ในตัวอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าเลข 12 มาก่อน ในการเปรียบเทียบเขาเขียนเลข 12 มาก่อน ดังนั้นยึดตัวเลขที่มาก่อนตรงนี้ว่า 12 มากกว่าหรือน้อยกว่า 10 ซึ่งในที่นี้เรารู้ว่า 12 ซึ่งเป็นจำนวนชิงช้ามากกว่า เห็นไหมคะมากกว่าน้อย 12 มากกว่า 10 อ่านว่า 12 มากกว่า 10 หรือกลับกันเราพูดว่าจำนวนเด็กน้อยกว่าจำนวนชิงช้า นั่นก็คือ 10 น้อยกว่า 12 นั่นเอง หรือเราอ่านว่า 10 น้อยกว่า 12 เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปครูโอจะสอนเทคนิคให้นะคะว่าเราจะจำยังไงว่าเครื่องหมายมากกว่าต้องเป็นยังไงน้อยกว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ฝึกการสังเกตว่าเห็นไหมว่า 12 เป็นจำนวนมากกว่า จะกว้างหรือแหลมมาหา 10 เป็นจำนวนน้อยกว่าจะกว้างหรือแหลมมาหา เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปเรื่อยๆครูโอจะสรุปให้ฟังนะคะ เครื่องหมายมากกว่า เห็นไหมคะตรงนี้ เครื่องหมายมากกว่าแทนด้วยมากกว่า เครื่องหมายน้อยตัวนี้นะคะ แหลมทางนี้นะ แทนน้อยกว่าค่ะ ไปดูจำนวนนี้รูปลูกข่างนะคะ อันนี้ป๋องแป๋งเคยเห็นไหมลูก ที่เป็นลูกบอลแล้วเราหมุนอย่างเงี้ยไอตัวนี้มันก็จะตีทั้งสองด้านเราเรียกว่าป๋องแป๋งค่ะ เด็กๆไปนับจำนวนลูกข่างช่วยครูโอหน่อยนะคะ นี่คือเต็มกรอบ 10 แสดงว่าคือ 1 10 นะคะ นับเพิ่มต่อจาก 10 เลยค่ะ 10 แล้ว 11 12 13 จำนวนลูกข่างมี 13 ป๋องแป่งและลูก นี่คือ1 10นะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 ป๋องแป๋งมี 16 ค่ะ สรุปได้ว่ามีลูกข่าง 13 อัน ป๋องแป๋ง 16 อัน จำนวนลูกข่าง เป็นยังไงคะ น้อยกว่าจำนวนป๋องแป๋ง หรือเขาเขียน 13 น้อยกว่า 16 อ่านว่า 13 น้อยกว่า 16 หรือ จำนวนป๋องแป๋งซึ่งฝั่งนี้ มากกว่าจำนวนลูกข่างก็นั่นก็คือ 16 มากกว่า 13 อ่านว่า 16 มากกว่า 13 ค่ะเด็กๆ ทีนี้เมื่อผ่าน 2-3 ตัวอย่างที่ผ่านมา เด็กๆจะต้องมาฝึกเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ ต้นกล้าปีนกำแพงเชือกได้ 16 ช่อง ขุนปีนกำแพงเชือกได้ 17 ช่อง เส้นจำนวนที่ครูโอเห็นไหมคะกำหนดมาให้เนี่ย มีเลขอะไรคะ มีเลขที่เขากำหนดคือเลข 17 กับเลข 19 เมื่อวานสอนไปแล้ว จำนวนใดใกล้ศูนย์มากกว่ากันเป็นจำนวนที่ น้อยกว่า เขาให้เราเปรียบเทียบว่า 19 มากกว่าหรือน้อยกว่า 17 17 ใกล้ศูนย์มากกว่า ดังนั้น 17 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า หรือเราจะบอกว่า 19 เป็นจำนวนที่มากกว่า 17 เด็กๆเลือกเติมเครื่องหมายที่ 1 ที่ 2 หรือที่ 3 คะ หลายคนเพราะว่าเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลองพูดซ้ำอีกรอบพร้อมตามคุณครูโอนะคะ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ เพราะฉะนั้น 19 เป็นจำนวนที่มากกว่า เราก็เขียนเครื่องหมาย มากกว่ามาหา 19 มากจำยังไงทีนี้ครูโอจะสอนการจำแล้วนะ เครื่องหมายมากกว่าเด็กๆดูดีนะคะ มากกว่านี่พร้อมจะรับ เพราะฉะนั้นเปิดกว้างเห็นไหมคะ มันจะอ้าหรือกว้างมาหาจำนวนที่มากกว่า ซึ่ง 19 เป็นจำนวนที่มากกว่า และลูกศรจะชี้ไปยังจำนวนที่น้อยกว่าเสมอ จำไว้นะคะ อ้า ความกว้างของมันพร้อมที่จะเปิดรับจำนวนที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันกว้าง มันอ้า มันใหญ่ มันมากกว่า แต่ถ้าเป็นแหลม แสดงว่ารับอะไรได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปชี้หาจำนวนที่น้อยกว่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 19 มากกว่า 17 เครื่องหมายมากกว่า กว้างมาหา 19 และชี้ไปหาจำนวนที่น้อยคือ 17 ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ว่าจำนวนไหนมากกว่าน้อยกว่า เด็กๆต้องเลือกเครื่องหมายเติมให้ถูกด้วยนะลูก หรือเราจะบอกว่า 17 เป็นยังไงกว่า 19 คะ มากกว่าหรือน้อยกว่า 19 คะ กลับกันถูกไหมลูก ในเมื่อ 19 มันมากกว่า 17 ดังนั้นเราต้องสรุปกลับทางว่า 17 น้อยกว่า 19 ไม่ว่า 17 จะไปอยู่ฝั่งไหน มันก็จะแหลมไปหาหรือชี้ไปหาจำนวนที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเปรียบเทียบจำนวน เด็กๆเลือกยึดอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเลือกยึดจำนวนที่น้อย เด็กๆดูเลยว่าจำนวนไหนน้อยทำแหลมไปหาอย่างเดียวหรือชี้ไปหาอย่างเดียว จำอย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ เลือกจำอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำให้เด็กๆเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้น เหมือนครูโอเนี่ย ระหว่าง 19 กับ 17 ครูโอรู้ว่า 17 น้อยกว่า ครูโอจะจำเลยว่า ถ้าจำนวนไหนน้อยกว่า ครูโอจะชี้ฝั่งแหลมไปหา เห็นไหมคะ ชี้ลูกศรไปหาอย่างเงี้ย จำให้ได้นะคะเด็กๆไปดูพิสูจน์ความเข้าใจในตัวอย่างถัดไปค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับจากตัวอย่างนี้ค่ะ เครื่องเล่นม้าหมุนมีม้าหมุน 15 ตัว มีเด็กยืนรอที่จะเล่น 20 คน เขาให้เราเปรียบเทียบจำนวน 15 กับ 20 ค่ะ เพราะฉะนั้น 15 กับ 20 เป็นยังไง และหรือ 20 เป็นยังไงกว่า 15 15 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ 15 ใกล้กว่า 0 ใกล้ 0 กว่า ดังนั้น 15 เป็นจำนวนที่ยังไงลูก เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า 20 คะ รู้ว่าน้อยกว่าแล้วเนาะ ทีนี้น้อยกว่าแล้วเด็กๆจะเลือกเครื่องหมายที่ 1 ที่ 2 หรือที่ 3 คะลูก เครื่องหมายที่ 2 นั่นก็คือชี้ฝั่งลูกศรเหมือนหัวลูกศรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ชี้ไปหาตัวน้อยใช่ไหมคะ หรือ 20 มากกว่า ทางกว้างจะมาหา 20 แต่ใดๆลูกศรก็ชี้ไปหาตัวน้อยเหมือนเดิม เห็นไหมคะ เทคนิคการจำนะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเหมือนเดิม เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนเดิม มาดูว่ามีเครื่องเล่นม้าหมุนว่าง 13 ตัว มีนักเรียนยืนรอเล่น 13 คน ดังนั้น 13 กับ 13 เป็นยังไงคะลูก เป็นจำนวนต่างกันไหม ไม่ ก็เป็นจำนวนเดียวกัน ดังนั้นจะบอกว่ามากกว่าน้อยกว่ากันได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องเป็นจำนวนเดียวกัน ต้องเติมเครื่องหมายอะไรอย่างเดียวลูก เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้ไม่ต้องจำยาก เขียนเหมือนกัน ตำแหน่งเดียวกัน จำนวนเดียวกัน เขียนเครื่องหมายเท่ากับอย่างเดียวค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจากตัวอย่างนี้ค่ะ ครูโอ๊คให้เราเปรียบเทียบว่า 17 กับ 20 ค่ะ 17 มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 คะ 17 กับ 20 ค่ะ 17 เป็นยังไงกว่า 0 17 มากใกล้หรือไกลกว่า ใกล้ศูนย์มากกว่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้น 17 จึงเป็นจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่านี้เลือกเครื่องหมายที่ 1 หรือ 2 คะ เครื่องหมายที่ 2 ก็แหลมมาหาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ชี้มาหาจำนวนที่น้อยเห็นไหมคะ ครูโอเลือกจำตัวน้อยชี้มาหาตัวน้อยอย่างเดียว ลองจำนะคะ ครูโอเลือกจำตัวน้อย บางคนเลือกจำตัวมากก็เปิดกว้างไปหาอย่างเดียวเลย ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างนี้ครูโอให้เปรียบเทียบ 16 กับ 12 ค่ะ 16 กับ 12 ค่ะเด็กๆ 16 มากกว่าหรือน้อยกว่า 12 คะ เท่ากับนี่ตัดออกไปเลย เพราะเขาไม่ใช่จำนวนเดียวกัน โอเลยอยากรู้ว่าเด็กๆจะบอกได้ไหมว่า 16 มากกว่าหรือน้อยกว่า 12 มากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าจะเลือกเครื่องหมายที่ 1 หรือ 2 คะ เครื่องหมายที่ 1 ก็คือจะกว้างมาหาหรือจำว่ารู้ว่า 12 น้อยกว่าก็คือจะชี้ตัวน้อยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เติมเครื่องหมายแบบนี้ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วครูโอฝากการบ้านในแบบฝึกหัด 4.6 การใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า ไม่ว่าจะเปรียบเทียบจากภาพ เลือกเครื่องหมายให้ถูกนะคะ ในหน้า 114 และหน้า 115 หน้า 114 จะเป็นเปรียบเทียบจากจำนวน 2 ฝั่งค่ะ โดยแทนด้วยตัวเลขเรียบร้อยแล้ว 12 เป็นยังไงกว่า 15 14 เป็นยังไงกับ 13 และ 16 เป็นยังไงกว่า 19 เลือกเครื่องหมายให้ถูกนะคะ พิสูจน์ตัวเองแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะลูกนะ หน้า 15 เปรียบเทียบจากเส้นจำนวนค่ะ อันนี้เด็กๆไม่ต้องวงตัวเลขแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเขียนให้เรารู้แค่จิ้มจิ้มดูก็รู้แล้วว่าตัวไหนมาก่อนมาหลังใช่ไหม ตัวไหนใกล้ศูนย์กว่าการแสดงตัวนั้นมาก่อน ก็ต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่าค่ะ ทดสอบความเข้าใจนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูด้วยนะลูก และใบงานคณิตศาสตร์เพิ่มเติมหน้าเดียวค่ะลูก อย่าทำผิดหน้ากันนะจ๊ะเด็กๆ เรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ หน้าแอปเปิลสีเขียวกับส้มนี้นะคะ แล้วเลือกเติมว่าจะเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ เติมให้ถูกอย่าพลาด จำ ฝึกให้แม่นนะคะ จบแล้วคลิปนี้การใช้เครื่องหมาย สู้ๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะลูกนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย